สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง EP นี้นะครับบาวาที่พาพี่น้อง FC ทุกท่าน ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮาครับพี่น้องมื้อนี้พามาเยี่ยมมาชมฟาร์มควายงามครับพี่น้องทางบ้านบาวาที่เองนะครับผมเป็นอีกหนึ่งของหนึ่งฟาร์มครับพี่น้องที่มีของดีควายพันธุกรรมเด็ดๆครับพี่น้องสำหรับสายชอบควายงามนะครับโดนๆได้มาพ้อเทื่อครับพี่น้องปกติเบิ่งแต่งัวมื้อนี้ได้เห็นควายงามครับพี่น้อง มาอยู่คอกใดฟาร์มใดมื้อนี้อยากจะเห็นควายงามๆพันธุกรรมดีๆ เกรดเดินสนามประกวดจังแม่สาวนะครับมื้อนี้เพิ่นก็มีแบ่งสาวน้อยนะครับแบ่งควายทองครับพี่น้องนะครับอยู่คอกใดฟาร์มใดเดี๋ยวทักทายคุณแม่เพิ่นจังไว้ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำชื่อหน่อยคุณแม่
ค่ะ เป็นแม่เอ็มหรือว่าชันรัชนีเนาะค่ะ เป็นเกสรฟาร์ม ชื่อของฟาร์มนะคะ
ครับผม
เกสรฟาร์มอยู่ตำบลนาเมือง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดเฮานี่แหละค่ะ
ครับผม บ้านไหนก็แม่นี่
อยู่อันนี้เป็นบ้านนาค่ำค่ะ
บ้านนาค่ำ ตำบลนาเมือง
ค่ะ
อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง คุณแม่ว่าผู้หญิงผู้เดียวเลี้ยง <laughs> คุณพ่อดูแลซอยบ่ไหวก็เป็นเบิ่งผู้เดียว ทั้งเบิดจักโตแม่อยู่นี่
13 ค่ะเดี๋ยวนี้
13 โตครับพี่น้อง แต่วันนี้เดี๋ยวเอามาเอาสาวน้อยที่เด็ดนะครับ ค่ะ มาชม เพิ่นอยากจะโชว์พันธุกรรมของเพิ่น
ค่ะ
แล้วเพิ่นก็มีตัวแบ่งเด้อพี่น้องนะครับ ไผมักสาวน้อยตัวพุ่นเพิ่นก็แบ่งครับพี่น้อง ตัวไกลพุ่นนะครับผม
ค่ะ
เอามาเบิ่งงามๆก่อนนะครับ ต้นคลิปว่าพันธุกรรมที่คุณแม่เกสรเลี้ยงนะครับผม เอานะครับ แม่นี่ชื่อแม่หยังครับ
แม่นี่ชื่อแม่จันแรมค่ะ
แม่จันแรมให้ลูกมาจักโตแล้ว
ให้ลูกมาเจ็ดแปดโตแล้วค่ะ นี่ตัวที่แปดในท้อง
เจ็ดโตนะครับ โตแปดอยู่ในท้อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ นี่แหละครับ จุดเด่นของควายแม่นี่ก็คือส่งลูกแบบใดแม่ ตามที่ให้มาได้หลาย
ก็มาอยู่นี่มันส่งลูกมาแล้วสามโตเนาะค่ะ
ครับผม
โตที่สี่ในท้องก็คือสามโตเพิ่นก็ให้เป็นตัวแม่ทั้งเบิด
ครับผม
แล้วก็เพิ่นก็ส่งลูกคือมันเกินแม่นะคะ
ครับผมคำว่าเกินขนาดใดเดี๋ยวจูงออกมาให้เบิ่งครับพี่น้อง
อันนี้ ค่ะ
นะครับ เอาแม่ดึงออกมาให้เบิ่งนะครับ
ตัวนี้เป็นลูกที่มาอยู่นำเป็นตัวที่สองค่ะ ตัวเอื้อยเพิ่นน่ะแบ่งไปแล้ว
เบิ่งลูกสาวครับกับแม่
ยิ่งลักษณ์ลูก ยิ่งลักษณ์
ยืนเทียมกันให้ว่าท่วมหัวเลยพี่น้อง
<laughs>
นะครับ เอาน้องหยังก็ครับนี่
ยิ่งลักษณ์ค่ะ
น้องยิ่งลักษณ์
เดี๋ยวยืนดี นะครับผม ลูกยืนดี
ลูกพ่อใดล่ะครับนี่
นี่ลูกพ่อเบิ่มพันล้าน
เบิ่มพันล้านกับแม่จันแรมด้วยครับพี่น้องนี่ครับ
ค่ะ ค่ะ
แม่เพิ่นสูงประมาณร้อย
แม่สูง 150 นี่ก็น่าจะสูสี
สูสีเนาะ
48 49 ค่ะ ได้ 49 อะค่ะ
147 148 49 แล้วเล่านี่ล่ะพี่น้อง
ค่ะ
อันนี้ก็น้องยิ่งลักษณ์นะครับผมเป็นลูกเบิ่มพันล้านนะครับเกิดจากแม่จันแรมนะครับผม
ค่ะ
นี่ครับ ความใหญ่เดือสนามประกวดมาจากสนามเหรอแม่
ได้ไปแต่ร้อยเอ็ดค่ะ เพราะพ่อบ่สำบาย
เอานะครับ
ได้ไปแต่ร้อยเอ็ดได้ที่ห้า
อยู่แถวๆ ร้อยเอ็ดได้ที่ห้าเนาะ
แม่นค่ะ
ครับพี่น้องเบิ่งนะครับ
เดี๋ยวก็ว่าอยากเลี้ยงเพิ่นไปนี่แหละค่ะตุลานี่แหละค่ะ
นี่ครับ
อีกเทื่อนึง
ใหญ่เทียมแม่เลยพี่น้อง โพดแล้วนะครับผม
ค่ะ 2 ปี
นี่ครับ เบิ่งจุดเด่นของเพิ่นความใหญ่กระดูกกระเดี่ยวพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เอาเบิ่งเล็บเบิ่งเหลี่ยมขามาดีครับพี่น้อง
ยืนสวยดีๆ ลูก ยืนสวยๆ ลูก ยืนสวยๆ
อันนี้น้องยิ่งลักษณ์นะครับผมเป็นลูกสาวของพ่อเบิ่มพันล้าน
ถอย ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นควายพันธุกรรมของคอกคุณแม่เกสรนะครับผม
ค่ะ
อยู่บ้านนาค่ำ ตำบลนาเมือง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง เบิ่งความใหญ่ของเพิ่น
ค่ะ
อุ้ย พี่น้องเบิ่งพูดละ พูดแล้วนะครับ เอา
ตัวนี้ก็เป็น
ส่วนสูงว่ามาถึงฮอด150บวกแล้วบ่แม่
ค่ะเพิ่นเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเดี๋ยวนี้เพิ่นก็สิงหาบ่ค่ะ
ครับผม
เพิ่นได้2 ปี 3 เดือนค่ะ
2 ปีกับอีก3 เดือนนึงพี่น้องนะครับ
ค่ะนี่น้องสาวเพิ่นจังได้
เอาอันนี้แม่บอกเนาะแม่เนาะก็สิเอามาแทนแม่เพิ่นพ่อแม่เพิ่นกับให้ลูก8โตแล้วนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้องสาวเพิ่นสิแบ่ง
อันนี้น้องสาวครับพี่น้องนะครับเอาเมื่อกี้เห็นน้องยิ่งรักวันนี้น้องสาวซื้อว่าจังไดล่ะครับแม่
น้องสาวซื้อน้องใบบุญค่ะนี่เห็นแต่ด่าง
น้องใบบุญ ลูกพ่อเดียวกันวะครับ
พ่อเดียวกันค่ะ
เอาลูกเบิ่มพันล้านด้วยกันกับลูกแม่จันแรมครับพี่น้องอันนี้น้องสาวนะครับนี่
แม่นค่ะ แม่นค่ะ แม่นค่ะ
น้องใบบุญ
ค่ะยัง
จัก ปีแล้วแม่นี่ครบปีไป
บ้านนี่ถึงวันครบปีค่ะแต่ว่าเดือนนี้แหละค่ะ
เอาเดือนนี้ครบ1 ปีพอดีครับพี่น้องเบิ้ง
ค่ะ
นะครับน้องใบบุญอันนี้ก็ลูกพ่อเบิ่มพันล้าน
แม่นค่ะ
นะครับเป็นน้องของ น้องยิ่งลักษณ์นะครับผม
แม่นค่ะ
นี่ครับเบิ้ง นะครับการส่งลูกแม่นี่พี่น้องใส่พอเดียวกันเทียบกันเลยนะครับเอื้อยกับน้อง เอามาดีครับพี่น้องนะครับเอาเราสาวน้อยที่อยู่นี่นะครับแต่ที่นี่แม่
สาวน้อยนี่น้องต้นคูนค่ะต้นคูนนี่ เอาแบ่งมาจากแม่บอกที่เขาแบ่งไปเรื่องนกท่า
ครับผมแม่เพิ่นใหญ่ปานใดครับ
แล้วเพิ่น แม่เพิ่น149ค่ะ
แม่149 นะครับผมเป็นลูกพ่อใดล่ะครับแม่นี่
แม่นค่ะ ลูกพ่อเบิ่มคือกันค่ะ
อันนี้ลูกเบิ่มพันล้านด้วยกันครับพี่น้องนะครับ
ค่ะแม่นค่ะ
น้องเอียงก็ครับ
ต้นคูณค่ะ
น้องต้นคูน
เกิดเดือนเดียวกันกับใบบุญแต่ว่าคนละวันเกิดรุ่นใบบุญเป็นวัน
นะครับ เอานะครับเดือนนี้ก็จะครบขวบปีพอดีเนาะ
แม่นค่ะ
เอาตัวนี้แหละคุณแม่ว่าขันไผอยากได้พันธุกรรมดีๆ
แม่นค่ะเพิ่นมาหันเพิ่นเอาไป
เบิ่มพันล้านเพิ่นว่าแบ่งออกนะครับผมแบ่งออกกับมันหลายโตครับดูแลผู้เดียว
ค่ะดูแลบ่
13 โตพี่น้องเบิ่งงัวครับพี่น้องเบิ่งคนผู้ใดน้อย
ไหวค่ะ ผู้นี้คือเลี้ยงธรรมชาติค่ะ
เบิ่งควายครับพี่น้องนะครับผู้ใดน้อยครับพี่น้องเบิ่ง
บ่ได้กินอาหารบ่ได้กินหยังเลย
ควาย 13โต เบิ่งผู้เดียวอาหารกับบ่ค่อยพ่อเพิ่นว่า
บ่มีค่ะกินแต่เฟืองกับหญ้าค่ะ
เอาผู้อยากจะเลี้ยงอยากจะมาแบ่งนะครับผมคุณแม่เพิ่นว่าเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิมีเปิดแบ่งอยู่2ตัวนะแม่เนาะ
ค่ะ
2ตัวนะครับใครอยากได้ไปเลี้ยงนะครับผมเอานะครับน้องต้นคูณนะแม่
ค่ะ
เอาเปิดร้านมาได้แล้วครับแม่นี่
น้องต้นคูณบ่ค่ะ เอาเพิ่นโทรมาถามกันแล้วกันแล้วแต่เพิ่นมักค่ะคือความหมายผู้เพิ่นมักเพิ่นก็
เอา
คันเพิ่นอยากเลี้ยงอีหลีก็ ให้เพิ่น
โทรมาถามบอกแม่
โทรมาค่ะค่ะ
เอาลักใดเอาแม่บอกลักกันนะครับ เอา
รักก็10ขึ้นค่ะ
10นะครับกับ10 นิดๆเนาะ
อาจจะเอาไปประกวดค่ะเอาไปประกวดไปหยังค่ะ
10 นิดๆนะครับเกรดประกวดครับพี่น้อง
ค่ะเพราะว่าเพิ่นเข้าสนามมาแล้วว่าหันกาฬสินธุ์
เอาอันนี้ก็ไปสนามประกวดยุคกาฬสินธุ์เนาะ
ค่ะ
นะครับ ลูกพ่อเบิ่มพันล้านนะครับเบิ่งเทียบกับ นะครับน้องยิ่งลักษณ์ครับพี่น้องอันนี้ควาย ขวบพอดีนะพี่น้องนะครับเดือนนี้ครบขวบพอดี
ค่ะตัวนี้ขวบพอดีค่ะ
เอาเป็นลูกคอกเพิ่นนี่แหละครับพี่น้อง
ค่ะลูกคอกเอาแต่ว่าลูกคอกล่ะค่ะ
แบ่ง แม่ไป นะครับเพิ่นแบ่งแม่ไปแล้วก็เหลือแต่ลูกนะครับเก็บไว้นะครับใครสนใจก็ หลักแสนนิดๆครับพี่น้องนะครับใครสนใจก็หลักแสนนิดๆนะครับโทรมาต่อรองเอาขันมักอยากได้ผมว่าควายงามพันธุกรรมดีแบบนี้ผู้เบิ้งคลิปแล้วอยากจะได้ไปเลี้ยงผมเชิญชวนนะครับมาเบิ้งตัวจริงผมกับผ้ามาเห็นคอกเห็นฟาร์มเพิ่นแล้ว นะครับมีอีกแม่ใหญ่นะครับใครอยากได้ไฟบิ๊กๆเพิ่นว่ามีแม่ท้องบ่แม่มื้อนี้
แม่ท้องนี่
แม่ท้องท้องจักเดือนแล้วแม่
ท้อง9 เดือนค่ะ
9 เดือนสูงจักร้อยเท่าใด
150บวกค่ะ
150 บวกเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะครับพี่น้องคุณครับอาบน้ำอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวยางไปเบิ่งนะครับเดี๋ยวให้เพิ่นเอาทีม
52
สาวๆนะครับผมไปเก็บก่อนนะครับ น้อยๆก็มีนะครับพี่น้องนะครับตัวผู้แม่สาวสาวน้อยก็มีนะครับมื้อนี้มีหลายตัวใครสนใจ
มาเร็ว
จากจะได้
ไปของเขาก่อน
ควายไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับมื้อนี้เบิ่งนะครับงามเบิ่งพี่น้อง
จังวุ่นวายลูกจังวุ่นวาย ไปดาว
เบิ่งครับให้ลูกคักอีหลีครับพี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับ ยาน้ำกลนแม่เบิ่งนะครับพี่น้อง ใหญ่กว่าแม่เจินเทินนะครับเกินหลายนะครับน้องยิ่งลักษณ์นะครับงามๆครับพี่น้องเบิ้งคุณนะ เอานะครับ คุณครับน้องเพิ่นก็อยู่ด้านหลังครับพี่น้องนะครับ เอามื้อนี้มีแม่ท้องไผอยากได้หา150บวกหาควายแม่บอกแม่พันธุ์นะครับมื้อนี้ท้อง9 เดือน150บวกเดี๋ยวไปเบิ้งกันครับผม เอาครับผมมาเบิ้งอีกหนึ่งแม่ครับพี่น้องตัวนี้เพิ่นว่า ท้อง9 เดือนนะครับสำหรับ FC ผู้
ยืนดีๆลูก
กำลังหาควายไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์เราได้ผลผลิตเลยนะครับพี่น้อง นะครับกับในท้องเพิ่นสายใดครับอยู่ในท้องเพิ่น
ค่ะ เป็น ลูกของลูกชายเก่าเจริญตัวแรกค่ะ
ครับผมเอานะครับลูกไส้เก้าเจริญตัวแรก
ค่ะ
นะครับผมกับเป็นเจ้า
เทพบุตร
เทพบุตร101ครับพี่น้อง
ค่ะใช่ใช่
นะครับเทพบุตร101นะครับท้อง9 เดือนเนาะ
ค่ะ
นะครับเกิดจากการผสมจริงนี่แหละครับพี่น้องเพราะว่าข้อเพิ่นบ่อยู่ไกลกัน
ค่ะ
กับเจ้าเทพบุตร101ครับพี่น้องเทพบุตร101ก็อยู่บ่ไกลจากบ้านเพิ่นเพิ่นก็ไปทับจริงเลย
เฮ้ย นิ่งนิ่งค่ะ
นะครับท้อง9 เดือน ลูกที่เท่าไรค่าท้องครับ
ลูกที่สองค่ะ
ลูก2ค่าท้องส่วนสูงร้อยเท่าไรครับผม
150บวกอะค่ะ
150บวกนะครับลูกที่2ค่าท้อง
ค่ะ
นะครับผมลูกเพิ่นโอ้นะครับให้ลูกดีไปไหนแม่ตัวที่แล้ว
ให้ลูกเพิ่นให้ลูกคู่สูงนี่มาแน่นอนค่ะ
ครับผม
สูงลูกชายเพิ่นก็สิขายไปก็ ขายไปหลักแสนแล้วค่ะแต่ว่าก็สูงขายไป7-8 เดือนค่ะ
ครับผม เอานะครับขายตอน 7-8 เดือนลูกไส้เพิ่นนะครับรอบนี้ใส่เทพบุตร101นะครับผมเป็นลูกไส้ของพอได้ครับ101
แบ่งไป ค่ะ เป็นเทพบุตรนี่เป็นลูกของลูกตัวแรกของเก่าเจริญ
ลูกตัวแรกของเก่าเจริญเลยครับพี่น้องนะครับ
ค่ะ
แม่นี่แม่เพื่อนดีสายใด
ตอนซื้อเพิ่นมาตั้งแต่6 เดือนแล้วค่ะแยกแม่เพิ่นมา
ครับผม
เพิ่นก็บอกว่าเป็นลูกดาวซี่พี่นะคะแยกแบ่งกัน
สายดาวซีพีนะครับสายดาวซีพี
ค่ะแม่น
นะครับเอาใครสนใจ
มานี่ลูกมานี่
นะครับท้อง9 เดือนนะพี่น้องนะครับประกันท้องให้พี่น้องเฮาจูงมาทางพี่แม่จึงให้ย่างให้เบิ้งพี่น้องเฮา
ค่ะ มาลูกมา
เบิ้งบาดยางเบิ้งเหลี่ยมเขา
ไปออกมามามา
เรื่องอัตลักษณ์ก็ถือว่ามาครบเด่นแม่นี่คือสูงใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะครับเบิ้งอ่องแตก มายากครับพี่น้องเล็บดีนะครับผมเป็นควายที่มีช่วงสันช่วงโตที่ยาวครับพี่น้องนะครับผมแล้วก็เนื้อดีนะครับตัวนี้ โครงสร้างก็ถือว่า เกรดแม่บอกแม่พันธุ์ที่หายากได้แหละครับพี่น้องสมัยตะกี้นี่ก็ ผมว่า400,000 500,000ก็ต้องมีละเฟรมแบบนี้นะครับผมเอาคุณแม่เปิดลักได้แล้วครับบาทที่นี่มองเปิดอยู่ลัก
ของเปิดอยู่ ลัก 773นี่แหละค่ะ
เฉียดๆนะเอานะครับผมกะ2ปลายนะครับ200,000ปลายไปหา3นี่แหละพี่น้องท้อง9เดือนผมว่าส่วนสูงผมวัดโดยสายตาผมแล้วมี150เด้อครับพี่น้องมี150แน่นอนแหละนะเราก็ได้เรื่องความใหญ่ความยาวนะครับท้อง9เดือนเป็นสายดาวซีพีท้องกับสาย นะครับเก่าเจริญลูกไส้เก่าเจริญตัวแรกครับพี่น้องเจ้าเทพบุตร101นะครับผมเอาใครสนใจเบอร์โทรคุณแม่ด้วยครับพี่น้องนะครับเบอร์โทร096 204 1030ครับพี่น้อง096 204 1030นะครับมาชมตัวจริงได้ก็โทรหาคุณแม่เกสรนะครับผมกลับมาเบิ่งตัวจริงได้บ้าน นาค่ำนะครับตำบลนาเมืองอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องนะครับหลายท่านว่าเพิ่นมีอยู่13ตัวผ้ายางเบิ่งนะครับเพิ่นกับบ่ได้เอาออกมากับมีครับพี่น้องอันนี้ก็เอามาโชว์แล้วก็ให้เบิ่งพันธุกรรมดีๆแต่ต้นคลิปครับพี่น้องก็มีสาวน้อยเปิดอยู่แสนนิดๆครับพี่น้อง สายเบิ่มพันล้านเนาะ สายเบิ่มพันล้าน นะครับ
คุยหน่อยก็เปิดค่ะแต่ว่าก็
ไผอยากจองยานมเนาะ
ค่ะคือแม่เพิ่นก็มีแต่150ขึ้นเลย
ครับผมเอาเดี๋ยวยางไปเบิ้งนะครับผมให้คุณแม่พายางไปเบิ้งเอาจูงแม่นี่เขาคอกกันเลยเด้อครับแม่นะครับเอาให้เพิ่นยางไปเบิ้งคุยไปนํครับพี่น้องนะครับได้มาเห็นควายงามนะคอกเพิ่นแล้ว นะครับ ผู้เดียวเด้อพี่น้องดูแลนี่ครับแต่พอบ่ค่อย สำบายนะครับมา EP ที่แล้วผมเคยมาเยี่ยมคอกเพิ่นแต่หลายปีเพิ่นก็ นะครับมีคุณพ่อดูแลอยู่ตอนนี้ก็
ค่ะเพิ่นบ่ค่อยสบาย
บ่ค่อยสบายก็เลย ดูแลผู้เดียว13โตวอันนี้ก็เป็นแม่ลูกนะแม่เนาะ
ค่ะเป็นแม่ลูกตัวนี้เป็นลูก ลูกภูค่ะได้เดือนครึ่งแล้วค่ะ
เอานะครับแม่เพิ่นมี145 146เนาะแม่เนาะ
แม่ค่ะแม่เพิ่นนี่ก็เป็นลูกคอกอยู่นี่เลยแม่เพิ่นนี่เป็นลูกแม่ใหญ่น่ะล่ะค่ะ
ครับผม
ลูกชายเพิ่นน่ะได้เดือนครึ่ง
นี่ครับเดือนครึ่ง
อีหยังก่อน เป็นลูก เพชรสยามค่ะ
ลูกเพชรสยามครับพี่น้องเบิ้งนะครับ
แม่นี่
เอานี่ครับ
นี่ลูกเพชรสยามได้เดือนครึ่งเดือนครึ่งแล้วค่ะนี่
ลูกไส้เพชรสยามครับพี่น้องได้เดือนครึ่งนะครับ โอ้ยพี่น้องเบิ้งกระดูกกระเดี่ยวเอาไผอยากได้ผูไปเฮ็ดพอพันธุ์คุ้มฝูงมาจับมาจองมาพูดมาคุยได้เด้อครับพี่น้องยานมก็จังเอาไปหัดเอาแม่นี่ก็ท้องแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่นี่แม่สาว
แม่สาวท้อง
แม่สาวลูกคอกอยู่นี่ค่ะ
ครับผม
แม่เพิ่นที่ว่าขายเพิ่นเป็นพี่สาวของอันโตที่ว่าเปิดแบงอะค่ะ
อ๋อครับผม
คือเดี๋ยวนี้
นี่ครับ
ที่เอาหัวร้อน
ทับไปแม่นี่
ท้องกับ ดาวสยาม
ท้องกับดาวสยาม
เดือนเดียวกัน
นี่
9 เดือนนี่แหละ
เอานะครับ9 เดือนครับพี่น้องกับตัวเปิดราคาอันนี้ก็สาวน้อยนี่ครับ
ค่ะนี่เป็นน้องเพิ่น
อันนี้น้องสาวเพิ่นเนาะ
แม่นค่ะ
เปิดแสนนิดๆครับพี่น้องเก่าเจริญนี่ครับพี่น้องเปิดแสนนิด
ตัวนี้เป็นลูก เป็นลูกเพชรสยามเหมือนกัน
ลูกเพชรสยามตัวผู้เนาะแม่เนาะ
5 เดือนกว่าค่ะ
5 เดือนกว่าพี่น้อง
แม่น
ใส่แม่เพิ่นตัวใด
แม่เพิ่นสูง150กว่าพุ่นคอกแหลกค่ะ
อ๋อนะครับ
คอกต่อจาก
แม่สูง150ประมาณ153หูละผมเบิ่งแม่เพิ่นนะครับเอาลูกนี่เพชรสยามตัวผู้เด้อครับพี่น้องตัวผู้นะครับมาเบิ่งตัวจริงหอหน้าคอกได้ก็ได้ครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้
ตัวนี้ก็เป็นลูกเพชรสยามเหมือนกัน
ก็ลูกเพชรสยาม
แม่เพิ่นกะ 153บ่ค่ะแม่เพิ่น
แม่สูงประมาณ153 นะครับ
ค่ะแต่ว่าลูกเพิ่นนี่เกิดรุ่นอ้ายนั่นเดือนหนึงค่ะ4 เดือนกว่า
แต่ดีก็ 4 เดือน
ค่ะแต่ว่าอันสูง
4 เดือนกว่าพี่น้องเบิ่ง
แม่เพิ่นค่ะแม่เพิ่นกะ
แม่ 153เนาะ
ตะกี้กะประกวดค่ะพี่ไก่แม่เพิ่นน่ะ
แม่สูง153พี่น้องอันนี้ลูกตัวเมียนะครับเพชรสยาม
ลูกตัวเมียค่ะแม่ลูกเพชรสยามค่ะ
ใครสนใจมาจำมาจองเอานะครับผมลูกสาว
ค่ะ
นะครับราคาพูดคุยกันนะครับเบิ้งคลิปแล้วมักสนใจโทรหาคุณแม่เพิ่นได้เด้อครับพี่น้อง0962041030นะครับเอาเบอร์โทรเพิ่น
ได้ค่ะราคา ค่ะ
นะครับมาเชื่อมบ้านผ่านมาทางศรีละภูมิมาเบิ้งคอกเพิ่นนะครับ13ตัวนะครับคันมักคันฮักตัวใดเพิ่นพ่อแบ่งได้เพิ่นก็แบ่งครับพี่น้องนะครับแบ่งพี่แบ่งน้องเฮาเอาอันนี้ตัวต่อไปแม่นี่ก็
ตัวนี้ก็เป็นแม่แรกแม่เข้าเลยค่ะ
อันนี้ก็แม่แรกแม่เข้าเพิ่นโอ้แม่นี่ก็เกือบ153หุ่นละพี่น้อง
ค่ะผสม ค่ะ
50บวก
ไอแม่นี่นั่นยังไม่ตรวจท้องค่ะแต่ผสมไปผ่านไปแล้วสองรอบรอตรวจท้องอยู่
โอ้พี่น้อง
ผสมกับนครหลวงค่ะ
ผสมกับนครหลวงเนาะนะครับ
ค่ะแต่ว่ารอตรวจท้องอยู่
เอารอตรวจทองก็คือพันจักรอบหรอแม่
ผ่านสองรอบค่ะ
สองรอบรอตรวจทองมีลูกไว้ตัวแล้วนี่ใหญ่ขนาดนี้
สี่ตัวค่ะลูกมันอยู่นี่สองตัวแล้วก็แบ่งไปกาฬสินธุ์แบ่งไปเรื่องนกท่าที่ว่าไปเอาลูกเขาขึ้นมาน่ะ
ครับผม
ไปแบ่งไว้สองตัวแล้วก็
โอ้ปวดแล้วครับพี่น้องเบิ้งใหญ่อีหลีนะครับตัวนี้ เอานะครับอันนี้ก็ล่อรุ่นเบิ้งลูกเพิ่นลูกเพิ่นขายได้หลายเป็นไดผมยังหูว่าควายงามปานนี้
ลูกเพิ่นบ่ค่ะ
ครับผม
ลูกเพิ่น โตไปกาฬสินธุ์นั่น700,000ค่ะ
700,000นะครับช่วงราคาควายพีคๆขึ้นไปครับพี่น้อง700,000เลยครับพี่น้องแม่นี่ให้ลูก
ค่ะ ช่วงแมนค่ะแมน พี่กายล่ะค่ะขาย
ผมว่าวัดสายตานี่150บวกไปหา153แน่นอนนะครับผมเอานะครับรุ่นขอให้มันมาครับคุณแม่
ค่ะ
นะครับผมอันนี้ก็ มีแต่ควายใหญ่ครับพี่น้องอันนี้คนรักคนเลี้ยงควายเพิ่น นะครับ
ฮักอีหลีค่ะ
เอานะครับผมแต่ละตัว
ฮัก เลี้ยงผู้เดียวก็โอ๊ตตัวนี้ก็คือ
ไผอยากจะเลี้ยงใหญ่ๆงาม
ลูกสาวตัวที่สองของเพิ่นนี่ค่ะ
นี่ครับเชื่องครับพี่น้องเบิ้ง
ค่ะ ลูกชายเพิ่นก็สิว่าได้5 เดือนไหมค่ะ แต่ว่าตัวนี้แม่เพิ่นบ่แบ่งแต่ว่าลูกเพิ่นแบ่งอยู่
ครับผมเอาไผอยากได้ผู้พ่อพันธุ์เกิดจากแม่สูงร้อย
โอ้ยหาตัวนี้สิสูงกว่าแม่อีกค่ะ
ประมาณ155พุ่นละผมเบิ้งนะครับ
ค่ะแต่ว่าลูกมันกินนมหนักแห้งแล้วก็เพิ่นกับ กินธรรมชาติ
ครับผม
มันก็เลยจอยแต่ว่ารอเบิ่งว่าสิทับ
โอ้พี่น้องเบิ้ง
งวดหน้านี่ล่ะค่ะสิทับเพิ่นขึ้นงวดหน้านี่ล่ะ
นะครับผม นี่แหละครับแม่บอกของเพิ่นหลักๆผมเบิ้งอยู่นี่มีอยู่3แม่ใหญ่ๆ
ค่ะ
นะครับเฉียด150 150บวกนะครับสมัยตะกี้เขาขายกันซื้อกันหลายแสนนะพี่น้องหลักเฉียดล้านพุ่นละนะครับอันนี้คือ
แม่นี่เพิ่นก็ให้หลายอยู่ตั้งแต่ตอนมันน่ะแต่เฮาก็อยากเอาไว้มันบ่มีเงินสิซื้อคนแม่ค่ะสิเอาเป็นแม่บอกก็ได้แต่กี้
ครับ ครับผมตะกี้เขาหาอย่างนี้เพิ่นว่ามีเพิ่นก็เลยคุณแม่ก็ว่าเก็บไว้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อย่าเก็บไว้ลูกเต้าไผอยากได้ก็จังมาแบ่งเอาเด้อพี่น้องแม่เพิ่นก็ว่าบ่ได้แบ่ง
แม่นค่ะแต่ว่าคันแม่มาสิเก็บไว้ค่ะ
นะครับขันตัวอยากได้ท้อง9 เดือนแม่นั่นนะครับผม
ค่ะแม่นั่นเรื่องอยาก
สาย เก้า สายเบิ่มพันล้านก็พูดคุยกันได้นะครับผม สองไปปลายไปหาสามครับพี่น้อง สนใจคอกคุณแม่เกสรครับผม สนใจผมรายละเอียดต่างๆ ผมขึ้นให้ครับพี่น้องนะครับผม มื้อนี้ก็ถือว่าได้มาเยี่ยมมาชมคอกนะครับผม หลายคนบอกว่า โอ้ เห็นไอ้สาวยิ่งลักษณ์แล้วคือคักคือแน่แท้ นี่ครับ แม่เพิ่นให้ลูกมาเจ็ดโตครับพี่น้อง
ค่ะ
โตแปดอยู่ในท้อง ใส่ตัวใดไว้ล่ะครับนี่
เพชรสยามค่ะ
ใส่เพชรสยามนะครับ โอ้ คอกนี่ใส่เพชรสยามหลาย มักจั่งใดเพชรสยามเนี่ย
มักเพชรสยามหม่องว่าหน้าเขาอยากอันนี้หน้าเขาเพิ่นไหมค่ะ แล้วก็แต่ว่าแล้วก็อยากเพิ่มความสูงเพิ่นนำอีก
ครับผม ก็คือ
คือว่าเพิ่นให้ลูกเบิ่มมาสามโตก็ดีมาสุโตสามโตนะ
ดีครับ ผมเห็นแล้วสองโตเอื้อยกับน้องนะ ผมบอกเลยว่าเนื้อนี่แบบ อู้
ค่ะ แต่ว่าลอง
สุดยอดเลยครับ
เบิ่งจักโตค่ะ เพราะว่าก็เลยคิดว่าอยากเพิ่มมันความสูงเพิ่นแหน่สักจังใด
ครับผม
หน้าเขาเพิ่น
ก็คือเลี้ยงอเมริกันบราห์มันยุคสมัยใหม่พี่น้อง เฮาเน้นว่าให้เนื้อ เพราะว่าเฮาเลี้ยงส่วนมากผู้ขายส่งภาคขึ้นเหนือหรือว่าลงเวียดนาม ควายที่ให้เนื้อหลายๆ เขาก็มักอยู่แล้วนะครับ บ่ได้ว่ามีแต่สูงนะครับ ก็ถือว่าคอกเพิ่นก็ผลิตแม่บอกออกมาได้ดีนะครับ ช่วงควายพีคๆ เพิ่นก็ถือว่าเป็นเงินเป็นทองเลยล่ะนะครับ ช่วงนี้ก็
แม่นค่ะ
แบ่งออกสองตัวพอบ่เมื่อยเนาะ ให้เหลือจัก 11 ก็พอแล้ว ตอนนี้ 13 บ่ไหวครับพี่น้อง ผู้เดียวเลยครับพี่น้อง จักเพิ่นหาหญ้าจักเอาเฟียงจังใดนะครับ หลักๆ เป็นเฟียงบ่แม่
หลักๆ อยู่นี่เป็นหญ้า เพราะว่าเฟียงนี่เบิดค่ะ เพราะว่าไอ้พ่อเพิ่นอัดเฟืองบ่ได้แม่
อ๋อ ช่วงมันหัน
อัดเฟืองก็มีด้วยค่ะ คือว่ามันอัดบ่ได้แล้วผู้อัดแหม
<laughs> เอานะครับ สนใจฝากไว้ครับ อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับ บ่าวที่เป็นสื่อกลางเนี่ยเดียวโดนๆ เทียมาพ้อควายงาม เอฟซีผู้มักควายงาม อยากจะเลี้ยงก็มาเยี่ยมมาชมมาแบ่งนำเพิ่น พูดคุยต่อรองกันทุกโตเด้อพี่น้องนะครับ เพิ่นฮ้องไว้ ฮักแพงเพิ่นก็ฮ้องไว้ ผู้มักอยากได้นำเพิ่นมาพูดมาคุย แบ่งกันไปเลี้ยงได้บ่ยากครับพี่น้องนะครับ เอา อีพีนี้ขอบคุณเอฟซีทุกท่านนะครับ ผู้รักเลี้ยงควาย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เอฟซีลูกข้าวเหนียวเสียงอีสานทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ เอานะครับ จากลาพี่น้องไปเท่านี้ขอบคุณคุณแม่หลายครับผม สวัสดีครับ